เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมหรือซื้อเล็กใช้ครับรถบ้าน ไม่ใช่รถเต็นท์นะครับผมใช้ได้เลยเกียร์ธรรมดาไม่เคยแก๊ส หน้าหลังเดิมๆฝากระโปรงเคฟล่านะครับคันนี้มีชุดแต่งด้วย ล้อแม็กสวยช่วงล่างแน่น แม็ก te37 ครับหล่อๆคลัตช์ทองแดง เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ หน้าหลังเดิมๆเก็บซอกมุมเดิมๆเบาะแต่งคู่หน้าแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด มีเวทเกตให้ด้วยครับวัดรอบมาได้หน้าปัดเรือนไมล์ก็ใช้ได้ครบเกียร์ธรรมดาครบทุกเกียร์ไม่เด้งไม่หลุด แอร์เย็นฉ่ำ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับภาษี69กับราคาเพียง 68,000 บาทนั่นเองราคาหลักหมื่นครับพร้อมใช้พร้อมเที่ยว พิกัดดูรถอยู่แถวแมคโครบางบอนครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ